สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya นะคะ วันนี้เป็นยังไงคะ เชียงใหม่ฝนตก ฝนตก ฝนตก อากาศก็กลางสบายๆค่ะ ก็วันนี้นะคะ มาถวายลมหายใจกัน สามคู่เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะคะ หรือมากกว่านั้นตามสะดวกนะคะ เช่นเคยนั่งสบายๆ หายใจสบายๆ แล้วก็รู้สบายๆกันนะคะ เมื่อใดเรารู้แล้วเราก็ไม่ต้องหมุนจักระแล้วนะ เพราะเรามีตัวรู้ไปรับรู้แล้วนะคะ เป็นการล้างพลังงานได้ด้วยนะคะ สาธุค่ะสาธุ สาธุ ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะคะ ทุกทุกดวงจิตนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันที่ดีสำหรับทุกทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ขลังกันก่อนนะ อ่า แล้วก็ค่อยตามด้วยทาโร่กันมาค่ะ อธิษฐานกันนะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้า ขออาราธนาบุญบารมีพลานุภาพ ของพระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์อันมีสมเด็จปฐมเป็นองค์ประธาน ขออาราธนาบุญบารมีพระรัตนตรัย คุณอานุภาพของพระธรรม คุณอานุภาพของพระอริยสงฆ์เจ้า คุณอานุภาพพระอรหันตขีณาสพผู้วิเศษทุกๆพระองค์ คุณเทพเทวา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาล สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล ภูมิเทวาเจ้าที่ ตายะเจ้าที่ ปู่ย่าเจ้าที่ ปู่สมโพธิทรัพย์ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วชั้นฟ้า ทั่วอนันตจักรวาลที่ปกปักรักษาเรา ปกปักรักษาคุณคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นผู้ใด เพราะคลิปนี้เป็นแรนดอมและเป็น timeless และกาลเวลา ก็ขอให้คำทำนายถูกต้องแม่นยำและเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ทุกท่านทุกคน ถ้ายังไม่ใช่เวลานี้ ก็ขอให้เป็นเวลาอื่น และก็เพื่อนๆสามารถนำสิ่งที่ได้ประโยชน์เหล่านี้ไปช่วยเหลือผู้คนได้ ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิด สติเตยโหตุสัพพทาค่ะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆนะคะ ในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อค่ะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปก็ขออภัยนะคะ สิ่งใดที่เป็นสิ่งดีๆ ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ ส่งบุญนี้ให้ทุกสรรพชีวิต รวมทั้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วอนันตจักรวาลค่ะ อ้าว เริ่มเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ปิ๊ง ว้าว สติปัญญามาพร้อมอะไร เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูซ้อนกันมาเลย ว้าว พระพิฆเนศท่านมาก่อนเลยเพื่อนๆ มาพร้อมกับสติและปัญญานะ อุ้ยดีใจกับเพื่อนๆนะคะ ก็ ในช่วงนี้ right time นี้นะ ก็ให้ ปฏิบัติให้มากนะ ปล่อยวางในผลนะ สติปัญญามาแล้วท่านประธานว้าว พญามัจจุราชท่านมาดูแลปกปักรักษาคุ้มครองนะ อย่าได้กังวลใจอันใดไม่ว่าใครจะ อย่างไรก็ตามนะ เพื่อนๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกป้องอยู่ ว้ายเลขมาอีกแล้วเลขบ้านเรา ปิ๊ง โอ้โห สุมไฟนะ ก็เป็นพลังงาน เป็น เป็นธาตุ ไฟที่ เรียกว่าพลังงานที่ ปกปักรักษา ทุกท่านทุกคนนะ ไม่ว่าจะเวลาใดนะ เป็นพลังงานแห่งความอบอุ่น สว่างไสว แห่งภูมิปัญญานะ ปัญญาญาณได้เปิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้หนึ่งผู้ใดนะ ก็ ให้มั่นใจในตัวเองว่า มีพลังงานที่ เบื้องบน ได้ดูแลเพื่อนๆอยู่ ไม่เคยทอดทิ้งนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมว่าการปฏิบัติของเพื่อนๆนั้น ธาตุรู้เขาก็บันทึกของเขาไว้แล้วนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลเลย ไม่ต้องกังวล เพราะว่า มันจะ มีสภาวะของการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงาน เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสเตรสเป็นเรื่องธรรมดา ใช่ไหม ถูกไหม ผิดไหม แบบนี้ดีไหม แบบนั้นดีไหม ครูบาอาจารย์เยอะไงคะ นะ ก็อย่าได้กังวล นะ วันนี้เป็น สิ่งหนึ่งที่ เพื่อนๆทำได้แหละ แล้วพลังงาน คือ เบื้องบนดูแลอยู่ ว้าว abundant ละเลยอะไร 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 โอ้ ช่วงเช้าเหรอ ช่วงนี้มีอะไรคะ ท่านมาบอกอะไร ขออนุญาตนะคะ ขอขยาย โหยหา อือหือ ก็คือ ท่านบอกอะไรคะ ขอบอกเราด้วยนะ ควบคุม ขออีกใบค่ะ ใบนี้ก็ได้ค่ะ โอเค เพื่อนๆคะ อย่างไรก็ตามนะ อ่า อย่างที่บอกว่าการปฏิบัติของเราในบางครั้งเนี่ยนะ ก็ท่านบอกว่าเราก็ได้ อ่า มีเทพเทวาใช่ไหม หลายๆองค์ หลายๆชั้นฟ้าที่ดูแลอยู่ การปฏิบัติเนี่ยถูกนำทาง มีทิศทางแล้ว การตื่นรู้ปัญญาญาณ แม้ว่ามันจะไล่ระดับไปอย่างช้าๆ แล้วเพื่อนๆมี มีความรู้สึกว่าในบางครั้งนะ อยากเห็นผลลัพธ์ แต่บางครั้งเราอยากเห็นผลลัพธ์ มันช่วงนี้มันจะเป็นไปอย่างช้าๆ เพราะว่าพลังงานหลายอย่างมัน มันเรียกว่ามีดักดักมา มาอยู่เป็นพลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นชาวเราต้องใช้พลังงานบวกเยอะมากค่ะ เนี่ยเห็นไหม ชาวเราต้องใช้พลังงานบวกเยอะมากในการนำเป็นพลังบุญพลังบวกหมู่ในการ ในการนำทางนะ ถ้า ถ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว บวก บวกก็จะวิ่งหาบวกนะเพื่อนๆ บวกก็จะวิ่งหาบวกนะ เพราะฉะนั้นก็คือใน right time นี้ พลังงานต่างๆเนี่ยอยู่กับเราเสมอ แค่บางครั้งเราอาจจะไม่มั่นใจ เราอาจจะปล่อยวางมันลงไปจนคิดว่าเราอะละเลยหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะ ก็คือเหมือนท่านเตือนว่าระวัง อย่าปล่อยปละละเลยนะ แล้วก็อย่าได้ห่วงหาอาทรใดๆนะ เพราะทุกอย่างเนี่ยท่านได้ดูแลควบคุมไว้หมดแล้ว มันจะเป็นการ มันจะสเตรสนิดนึงว่ามันจะการเป็นการปรับเปลี่ยนพลังงานไปอย่างช้าๆ ไต่ระดับ ไล่ระดับไปด้วยแสงสว่างแห่งสติและปัญญาญาณนะ เอาเอาเอาเก็บเก็บเก็บ อ่ะ เก็บ ปื๊ด ให้ ให้ดู อ่า โอเค มีแสงสว่างมานะคะ มา แล้วก็นะ อ่ะ วาง ตึ้ง โอเค อ่ะ ให้เห็นชัดๆนะคะ อ่า เห็นท่านคเนศชัดๆนะ ว่าเทพเทวาก็อยู่ ขออนุญาตนะคะ ปิ๊กไพ่ขังจะบอกอะไรเพื่อนๆอีกคะ ว้าว อ่า ตรงนี้ของมีค่าออกมา ไม่ว่าจะเป็นของมีค่าทางจิตวิญญาณ หรือของมีค่าที่เป็นทรัพย์สินทางโลก เรียกว่าของมีค่าทางธรรมมาก่อนแน่นอนเนาะ เพราะว่าครุครูบาอาจารย์ออกมาก่อนแล้วเนาะ ทั้งองค์คเนศ ทั้งฤาษี ทั้งพญา พญามัจจุราช God of Day นะ ไม่น่ากลัวเลย ท่านใจดี ท่านยุติธรรมเที่ยงตรง เพื่อนๆเป็นผู้เที่ยงตรงมีสัจจะใช่ไหม เพราะฉะนั้นท่านมาแล้ว ท่านมาให้แสงสว่างแห่งปัญญานะ ว้าว ท่านเฮงเจียก็มา อ้า เอาเป็นว่าเพื่อนๆ ไม่ต้องกังวล สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมดีเสมอ ครุครูบาอาจารย์มากันอย่างพร้อมพรั่ง ตบเรียกว่าตบเท้ากันมาเลยทีเดียว ตบเท้ากันมาเลยทีเดียว นี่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 แสงสว่างแห่งสติปัญญานะ ก็ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะไปดูไพ่ทาโร่กัน แอบดูใต้สำรับกันหน่อยไหมเพื่อนๆ ช่วงนี้จะต้องประหยัดนะ เออ นะ ก็อาจจะมีการแบบ อ่า ร่วมมือในการเหนี่ยวรั้งทำให้เรา ขาดแคลนภูมิปัญญาอะไรต่างๆ แต่อย่าห่วงมีพระโพธิสัตว์มานะ เพราะฉะนั้นเทพเทวาสถิตอยู่กับเพื่อนๆเสมอ ก็ เอาเป็นว่าไม่ต้องกังวล ไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเรา นี่กิ้ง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  โอเคนะ เดี๋ยวนะคะ ขอ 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 เป็นว่า มาบอกอะไรเขาคะในช่วงนี้นะ ขอขยายความ ขยายความ ขยายความไพ่ โอ้ ขอหนึ่งใบค่ะ โอ้โฮ บอกว่า Temperance ในนี้ใช้คำว่าเทวทูตค่ะเพื่อนๆนะ เทวทูตท่านบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วดีงามนะ เป็นไปอย่างสมดุลค่ะ สมัครสมานกลมเกลียวแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ในนี้บอกเลยแบบเป็นการให้และการรับแบบมั่นคงสำเร็จค่อยเป็นค่อยไปนะ ก็คือ slow life เมื่อกี้มีแบบไพ่เต่าเชื่องช้ามาใช่ไหมนะ ไพ่เต่ามา ก็คือเป็น เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ว้าย สรพิษโผล่มาด้วย เต่าน่าจะอยู่ข้างบน อ่ะไม่เป็นไร เพื่อนๆอาจจะเจอความขัดแย้งอยู่บ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินธุรกิจหรือว่า อ่า คนรอบข้าง ครอบครัว เพื่อนฝูง ก็มันก็จะมีต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้มี มี something ขึ้นมา ก็ไม่เป็นไร The Temperance มาบอกนะคะว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างสมบูรณ์ กลมเกลียว แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปในการให้และรับ ให้มันจะมั่นคงค่ะ มันจะสำเร็จค่ะ ขอเพื่อนๆอดทนรอคอยนะ อ่า โอเค ปิ๊ง ว้าว สามถ้วย เอาเป็นว่าสิ่งที่อดทนรอคอยนั้นน่ะ สำเร็จบริบูรณ์ มีความสำเร็จนะ เรื่องการงานการเงินก็เป็นตามที่คิดไว้นั่นแหละนะ เพื่อนๆ แล้วก็ ก็อาจจะเกิดใครที่ยังไม่มีความรักก็พบความรัก ใครที่มีความรักแล้วก็มั่นคง มั่นคงนะ แล้วก็จากเพื่อนก็อะไรนะ <laughs> สิ้นสุดทางเลื่อนได้นะ หรือ หรือ หรือใครที่มีปัญหาใดๆก็ตาม มันจะตัดจบเก่าแล้วก็เดี๋ยวใหม่เข้ามาแบบเฉลิมฉลองได้นะ เพราะว่าความสมดุลมาเยือนแล้ว เทพเทวาก็อยู่กับเพื่อน ว้าว เดวิลมาค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวนะ เราขอปิดนิดนึงเพื่อนๆ ช่วงนี้ อืม การที่เดวิลมาช่วงนี้ ก็ธรรมดาที่เราบอกไว้ รักโลภโกรธหลงดีใจเสียใจกังวลใจคับข้องใจอะไร ให้เรารู้ ถ้าเรามีตัวรู้เนี่ย ญาณอย่างรู้ธาตุรู้ เขา เขามีของเขาเองอยู่แล้ว ใน ในทั่วไปรอบๆตัวทุกคนมี มันคือติ๊งแวบ เมื่อไหร่ที่มันมาเราก็แค่ติ๊งแวบแบบ โอเค ก็เดี๋ยวมันมา มันก็ดับเอง เพื่อนๆเคย เคยสุขมา มันก็ดับเอง ทุกข์มา มันก็ดับเองอะ เราไม่ได้ไปบอก เออ เราบางครั้งอาจจะบอก บอกด้วยความคิด ดับเถอะ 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 มันเลยเกิดความเครียดไง แต่ถ้าเราปล่อยให้มัน มันไปเอง มันก็จะดับเอง อย่างอัตโนมัติ ว้าว เก้าถ้วยมาแล้วนะ โอ้ย สมหวังสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะ ชื่นชมให้กำลังใจกันค่ะเพื่อนๆนะ ทุกอย่างมันกำลังคล่องตัวมากๆนะ มันกำลังคล่องตัวมากๆ คือเรียกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉุดรั้งเพื่อนๆไม่ได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะ ดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยที่บ้านนะ อ่า เปลี่ยนน้ำท่านบ่อยๆ เปลี่ยนดอกไม้ให้ท่านบ่อยๆ ท่านชอบอะไร ชอบดอกไม้สีขาวหรือเปล่า ถ้าชอบดอกไม้สีขาวก็ หาขาวให้บ่อยๆ หรือว่าดอกไม้ในบ้านก็ได้ ดอกไม้เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย ชอบดอกเยอะๆก็ หาในบ้านนั่นแหละค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มีนะ ช่วงนี้มันอาจจะไม่ออกดอก ก็ตัดต้นที่มันแบบ อย่างเช่นเกล็ด เกล็ดถวายนี่คนทาง ทางภาคกลางจะเรียกดอกพุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดใบมันก็ได้นะคะ อย่างมะลิถ้าไม่มีดอกก็ตัดใบเนี่ยค่ะ เราเคยเห็นชาวพม่านะ เวลาเขาไปวัดอะ แล้วเขาไม่มีอะ เขาก็ตัดแบบเนี้ยค่ะ ตัดใบมันเนี่ยเราก็อ้อ เป็นต้นดอกไม้ที่เป็นแบบ ที่เข้าไปบูชาพระนั่นแหละ แต่ช่วงนี้มันไม่มีดอกไง เงี้ย คือ ทำเถอะ คือ เข้าใจเลย เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนไง มันก็จะหาดอกได้ยากนิดนึงนะ โอ้ แต่ว่า กงล้อแห่งโชคชะตาเพื่อนๆ ความโชคดี โชคดี โชคดีนะ ก็มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเพื่อนๆได้โอกาสที่ดี คือไม่ว่าบอกแล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ อย่าได้ อย่าได้เครียดกังวล อย่าได้เศร้าใจน้อยใจเลยนะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีสิ่งดีๆรออยู่ manifest ไป ปฏิบัติไป อธิษฐานไป อ่า เรียกว่า ทำให้มากปล่อยวางในผลนะ เหมือนที่เราเคยคุยกันค่ะ ขออีกใบนะคะ ปิ๊ง ว้าว เพื่อนๆ อยากจะเคาะจริงๆเลย ก็คืออย่างไรก็ตาม เพื่อนๆได้ลงหลักปักฐาน มัน มันแบบก้าวหน้าไปมากขึ้นแล้วแหละนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เปิดอาชีพใหม่ๆได้นะคะ ก็ ก้าวต่อไปค่ะ มองอนาคตไปนะคะ ในนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็สุขภาพดีนะ นะ เออ เอาเป็นว่า อยากทำอะไรตอนนี้ ทำเถอะนะ ก็ เรื่อง มัน มันจะ มี impact มันจะมี impact กับ ผู้คนอย่างแน่นอนในสิ่งที่เพื่อนๆทำ แล้วก็เมื่อไหร่ที่มัน impact กับผู้คนเทวดาก็จะ คือเมตตาเพื่อนๆ แบบ หาประมาณไม่ได้นะ เออ หาประมาณไม่ได้เห็นไหมออกมาเต็มเลย มาดูแลให้เรานะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลสิ่งใด นะคะ กี้ก็สลับสลับ นะก็ เนี่ยนะคะดู Oracle ให้เพื่อนๆนะ นะขอดู Oracle ขอ Oracle เพิ่มอีกสามใบนะ อ่าวันนี้เป็นคืนวันเสาร์ค่ะ สบายๆกันนะคะเพื่อนๆ one two three forward power ปู โอ้ express your individuality โอเค connect with nature เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ แอบดูใต้สำรับ ว้าว you got the power you got the power use your abilities to resolve the situation you can do it ใช้ความสามารถคุณเลย คุณมีพลังงานน่ะ แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างแหละ ตรงนี้ก็บอกเป็น flower power ด้วยนะ เป็นพลังงานของดอกไม้ เพื่อนๆที่รัก เพื่อนๆที่รัก โอ้ นะ spend time with flowers and flower essence to increase your personal healing power โอเค เพื่อนๆขาดอกไม้เนี่ย ช่วงเนี้ยพลังงานของดอกไม้ฮีลใจเพื่อนๆอยู่นะเนี่ย ตรงเป๊ะเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดอกไม้ข้างหน้าเนี่ย เนี่ย พลังงานฮีลใจเพื่อนๆอยู่นะ เมื่อกี้เราก็พูดถึงพอดีเลยเนาะ แล้วก็ตรงกับ connect with nature ด้วยนะ อยู่ เอ่อ คือเพื่อนๆแบบ สามารถ ใช้เวลาข้างนอกบ้านได้นะ ไป connect กับธรรมชาติด้วยนะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย พลังงานของดอกไม้ในช่วงนี้ค่ะ ดีมากๆนะ คือแบบมันฮีลใจเพื่อนๆได้แหละนะ แล้วอยากบอกว่าเพื่อนๆน่ะมีพลังงาน express your individual คือ อ่า true self to shine because you are awesome ฮะ นะอนุญาต คือ คือ ในแบบ มันมีพลังงานบางอย่างที่เป็นส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อนุญาตให้ ให้เขาแบบฉายแสงออกมาเถอะนะ เพราะว่ามันคือแบบ อะไรที่เยี่ยมยอด มัน awesome มันเยี่ยมยอด เยี่ยมยอดมาก แล้วก็พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะ อือ นะ เขาให้ เพราะฉะนั้นคุณ you got the power นะ อืม ใช้มันเลยนะ use your ability to resolve the situation มีปัญหาอะไรตอนนี้เมื่อกี้นะ เครียดกังวลสับสน มี devil อะไรมา ในบางครั้งเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเลย มันคือโลกของความเป็นมนุษย์อะนะ เพราะฉะนั้น you can do it นะ you can do it ใช่ yeah ดีใจ ดีใจนะคะ ก็ สรุปเพื่อนๆ awesome มากๆ คือเจ๋งอะ เพื่อนๆเจ๋งมาก ขอ วันนี้ก็ <laughs> เพื่อนๆ ดอกไม้คุณธรรม อะ อีกสัก อีกสักสองใบ ไม่ได้ดูนานแล้วเนาะ ว้าว อดทน ให้กำลังใจ <laughs> มา เหมือน เหมือนล้อเลียนกันมาเลยเพื่อนๆนะ เธอไม่เคยต้องทุกข์ทนกับเรื่องใดๆ ไม่พร่ำบ่นหรืออึดอัดใจกับพฤติกรรมของใคร เธออยู่อย่างง่ายดายและคงไว้ซึ่งสายตาแห่งการรู้ค่า การยอมรับและให้ความเคารพต่อบทบาทของทุกคน เราบอกตัวเองกันนะ วันนี้ฉันจะให้ความใส่ใจ ความเข้าใจ ความห่วงใย และความเอื้ออาทรทั้งหมดนี้คือของขวัญที่ฉันมอบให้แก่ตนเองและทุกคนที่ฉันรัก อีกใบนะคะเพื่อน ให้กำลังใจค่ะนะ เขาบอกว่าเธอ เธอมีสายตา เธอมีสายตาแห่งการปลอบประโลมที่ปลุกเรียก และพละกำลังให้ฟื้นคืน ถ้อยคำแห่งกำลังใจของเธอสามารถกระตุ้นความกล้าหาญและความมุ่งมั่นให้กลับมาอีกครั้ง เธอคือแหล่งพลังสำหรับทุกคน เพื่อนๆ นี่คือเพื่อนๆด้วยนะ วันนี้ฉันจะใช้ ฉันจะให้การช่วยเหลือแก่ใครก็ตามที่อ่อนล้า เพราะฉันรู้ว่าบางเวลาเราต้องการใครบางคนในวันที่เราอ่อนแอ มีค่ะนะ สุขทุกข์ปะปนกันไป นี่คือความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์โลกของเรานี่แหละนะ ก็ โสทิเตโหตุสัพพทาค่ะ ขอน้อมกราบ สวัสดีเพื่อนๆนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปมา คลิปหน้า ขอให้มีความสุขในทุกทุกที่ที่เพื่อนๆไป ห้อมล้อมไปด้วยความรัก สมหวังสมปรารถนา มีงาน มีเงินใช้ เหลือกินเหลือใช้ เหลือจ่ายเหลือแจก สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ